สวัสดีครับ เรามาต่อกันที่เลือกโบรกเกอร์ EP 3 กันนะครับ หน่วยงานที่กำกับดูแลทางการเงินสำหรับตลาด Forex หรือตลาด CFD เนี่ยสามารถแบ่งเป็น tier นะครับ หรือลำดับชั้นโดยพิจารณาจากความเข้มงวดในการกำกับดูแล ความมั่นคงทางการเงิน แล้วก็การคุ้มครองนักลงทุนนั่นเองนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยจะแบ่งเป็น 3-4 Tier ไอการแบ่ง tier ต่างๆเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่ามันไม่มีหน่วยงานกลางเนี่ยมาแบ่งแบบทางการระดับโลกอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันจะมาจากการประเมินของเว็บไซต์ต่างๆ ที่เขาวิเคราะห์ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในวงการ Forex หรือ CFD เนี่ยนะครับ จึงมีเกณฑ์ที่แตกต่างกันไปเล็กน้อยเกี่ยวกับจำนวนของ tier นะครับ แต่ว่าผมจะขอแบ่งเป็น 3 tier แล้วกันนะครับ เพราะอีกอันสุดท้ายที่ผมจะเอามาพูดเนี่ยผมจะไม่ขอเอามารวมนะครับ ก็คือพวกประเภทโบรกเกอร์ที่ไม่มีใบอนุญาตนั่นเอง เพราะว่าบางที่เนี่ยเขาก็ให้เป็น tier ที่ 4 นั่นเองนะครับ มาเริ่มกันที่ tier 1กันเลยนะครับ Tier 1เนี่ยเป็นหน่วยงานกำกับดูแลที่เข้มงวดที่สุดในบรรดา 3 tier นะครับ หน่วยงานเหล่านี้เนี่ยก็จะตั้งกฎระเบียบที่เข้มแข็งขึ้นมานะครับกำหนดให้โบรกเกอร์เนี่ยมีเงินสำรอง แล้วก็มีการรายงานทางการเงินเนี่ยอย่างโปร่งใสที่สุดนะครับ แล้วก็ให้การคุ้มครองนักลงทุนระดับสูงมากๆเลยนะครับ ยกตัวอย่าง license ที่มีนะครับก็เช่น ASIC นะครับก็จะเป็นของออสเตรเลียเนาะ FCA นะครับสหราชอาณาจักร MAS นะครับของสิงคโปร์ FINMA ของสวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็ NAF นะครับของสหรัฐอเมริกา CILO ของแคนาดา BaFin นะครับของเยอรมัน แล้วก็ CySEC ของไซปรัสนะครับ CySEC เนี่ยยังมีประเด็นที่มีการถกเถียงกันอยู่นะครับว่าเป็น Tier 1หรือ Tier 2อะไรอย่างเงี้ยนะครับในอดีตเนี่ย CySEC มักจะจัดอยู่ใน Tier 2นะครับด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย CySEC ก็มีแนวโน้มที่จะถูกมองว่าเป็น Tier 1นะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมให้ CySEC เป็น Tier 1แล้วกันในบริบทของกฎระเบียบของยุโรปนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นหน่วยงานที่ดูมีความน่าเชื่อถือนะในปัจจุบันนะครับลักษณะของโบรกเกอร์ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของ Tier 1นะครับ1ก็คือมีการแยกเงินบัญชีของลูกค้าออกไปนะครับเงินทุนของลูกค้าเนี่ยจะถูกเก็บแยกนะครับแยกจากเงินทุนของการดำเนินงานของโบรกเกอร์เพื่อป้องกันไม่ให้การนำเงินของลูกค้าเนี่ยไปใช้นั่นเองนะครับแล้วก็มีการคุ้มครองเงินทุนในกรณีที่โบรกเกอร์เนี่ยล้มละลายนะครับ 2 มีการป้องกันยอดเงินคงเหลือติดลบนะครับหรือ negative balance protection คุ้นๆคำนี้กันไหมเอ่ย ลูกค้าเนี่ยจะไม่สูญเสียเงินเกินกว่าจำนวนเงินที่ฝากไว้ในบัญชีนะครับ แล้วก็สุดท้ายมีระบบการชดเชยเงินของนักลงทุนนะครับในบางกรณีเนี่ยมีระบบการชดเชยเงินทุนให้กับนักลงทุนหากโบรกเกอร์เนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมานะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะเด่นๆของโบรกเกอร์ที่เป็น Tier 1นะครับต่อไปเป็น Tier 2นะครับหน่วยงานกลุ่มนี้ยังคงให้การกำกับดูแลที่ดีนะครับแต่ว่ากฎระเบียบเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้มงวดเท่ากับ Tier 1นะครับหรืออาจจะมีความยืดหยุ่นในบางด้าน เช่น การจำกัด Leverage license ที่เป็นแบบ Tier 2เนี่ยนะครับยกตัวอย่างเช่น FSCA นะครับของแอฟริกาใต้ FSC นะครับของมาเลเซีย FSC เนี่ยมันมีหลายประเทศนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงอ่ะแล้วก็มี SCA นะครับของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ แล้วก็ FSA ของญี่ปุ่น แล้วก็มี ILOC นะครับของแคนาดา ปัจจุบันเนี่ย ILOC เนี่ยเข้าร่วมกับไซโลแล้วนะครับ แล้วก็มี DFSA ของดูไบ แล้วก็ ISA ของอิสราเอลเป็นต้นนะครับ ลักษณะของโบรกเกอร์ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของ Tier 2เนี่ยเป็นลักษณะของโบรกเกอร์ที่คล้ายกันกับการกำกับดูแลของ Tier 1เลยนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยยังมีข้อกำหนดเกี่ยวกับการแยกบัญชีของลูกค้า แต่ก็อาจจะเสนอเลเวลเลทที่สูงกว่าหน่วยงานของ Tier 1นะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบเพื่อรักษามาตรฐาน แต่ว่าความถี่แล้วก็ความเข้มงวดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะแตกต่างกันออกไป และสุดท้ายนะครับ Tier 3หน่วยงานในกลุ่มนี้นะครับมักจะตั้งอยู่ในอำนาจเขตศาลที่มีกฎระเบียบไม่เข้มงวดนะครับหรือเป็นเขตปลอดภาษีนั่นเองหรือ Tax Haven การกำกับดูแลเนี่ยมันก็จะไม่เข้มงวดเท่าที่ควรนะครับไม่เข้มงวดเท่า Tier 1แล้วก็ Tier 2นะครับการคุ้มครองของนักลงทุนเนี่ยก็อาจจะมีจำกัดแล้วก็อาจจะไม่มาก หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้นะครับยกตัวอย่าง license ที่เป็น Tier 3นะครับก็คือ FSA ของเซเชลส์นะครับแล้วก็ VFSC ของวานูอาตูนะครับแล้วก็ FMA ของนิวซีแลนด์นะครับผมอาจจะไม่ได้พูด license ทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นการยกตัวอย่าง license ที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับ ส่วน license FSC ที่ผมติดไว้นะครับ FSC เนี่ยนะครับเป็นหน่วยงานกำกับดูแลทางการเงินหลายแห่งทั่วโลกเลยนะครับ การจัด tier เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับประเทศนั้นด้วยนะครับ FSC ของมาเลเซียเนี่ยจะอยู่ tier 2นะครับ แล้วก็ FSC ของเบลิสเนี่ยจะอยู่ tier 3 FSC ของเกาหลีใต้นะครับจะอยู่ tier 1นะครับ FSC ของเจเมกานะครับจะอยู่ tier 2แต่ก็จะเป็นปลายๆอาจจะเป็น tier 3เลยก็ได้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะครับว่า FSC ของประเทศไหนด้วย ต่อไปนะครับบางคนเนี่ยก็จัดให้เป็น tier 4นะครับก็คือหน่วยงานที่ไม่มีการกำกับดูแล หรือไม่มีใบอนุญาตนั่นเองนะครับหรือโบรกเกอร์ที่เปิดกันเองไม่มีใบอนุญาตอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรืออาจจะเป็นหน่วยงานที่เขตอำนาจศูนย์กลางนอกชายฝั่งนั่นเองนะครับเช่นเซนต์วินเซนต์หรือมาเชลไอแลนด์นั่นเองนะครับหน่วยงานเหล่านี้ก็จะมีความเสี่ยงสูงนะครับแล้วก็โบรกเกอร์ที่จดทะเบียนกับแหล่งเหล่านี้มันจะเป็นแหล่งที่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะครับมันไม่มีการตรวจสอบนะครับเมื่อไม่มีการตรวจสอบความปลอดภัยเนี่ยนะครับปัญหาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับปัญหาการโกงเงิน ปัญหาการถอนเงินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับและถ้าเราร้องเรียนไปเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าแทบไม่มีโอกาสได้เงินคืนเลยนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วถามว่าควรเลือกโบรกเกอร์ที่อยู่ในหน่วยงานระดับไหน ก็ต้องเป็น tier 1หรือก็ tier 2ที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างสักโบรกเกอร์2โบรกเกอร์แล้วกันนะครับว่าเราสามารถตรวจสอบ license ของโบรกเกอร์ที่มีอยู่ในไทยได้ยังไงกันบ้างนะครับก่อนอื่นผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าโบรกเกอร์ที่กล่าวถึงเนี่ยนะครับผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือส่วนสนับสนุนใดๆเป็นการส่วนตัวนะครับข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงการยกตัวอย่างเพื่ออธิบายเท่านั้นนะครับหากผิดถูกสามารถแย้งมาได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีเช็คหมายเลข license กันนะครับว่ามีขั้นตอนกันยังไงบ้างนะครับปกติเนี่ยเราก็จะเข้าไปดูเว็บไซต์ของโบรกเกอร์นั้นๆใช่ไหมที่เราสนใจที่จะเข้าไปเทรดด้วยใช่ไหม ผมขอยกตัวอย่างเป็น IUX ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าผมเห็นมีคนคอมเมนต์ว่าIUX เป็นยังไงบ้างดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับในคลิปเก่าๆ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขาก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเลื่อนหาดูสักพักนะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ท้ายๆแหละ แล้วก็อยู่ในหน้าแรกนะครับ ซึ่งโบรกเกอร์ IUX เนี่ยนะครับจะได้รับใบอนุญาตจาก FSC ของประเทศมอริเชียสนั่นเองนะครับ ภายใต้หมายเลขใบอนุญาตก็คือ GB 22200605 นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเลขเนี้ยไปเช็คกับเว็บไซต์อื่นๆด้วยนะครับ ขอเป็นเว็บไซต์ที่เราดูกันง่ายๆนะครับ ก็คือ WikiFX นั่นเอง จริงๆ WikiFX เนี่ยเขาเป็นแพลตฟอร์มรีวิวโบรกเกอร์ Forex นะครับ สามารถใช้เป็นแหล่งข้อมูลเบื้องต้นได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ควรเชื่อถือ 100% นะครับ ใช้แบบระมัดระวังแล้วกันนะครับ จริงๆเนี่ยไม่ควรเชื่อถือเว็บไซต์รีวิวเว็บไซต์ไหน 100% ทั้งนั้นนะครับ อ่ะผมเข้ามาที่เว็บไซต์วิกิแล้วนะครับ สามารถพิมพ์ค้นหาได้นะครับ ก็คือ IUX เนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ในหน้าของโบรกเกอร์ IUX เนี่ยเราจะเห็นตรงซ้ายมือว่าเป็นใบอนุญาตนะครับ เมื่อกี้ในเว็บของ IUX นะครับ ก็คือ FSC ของ Mauritius นะครับ ซึ่งจะอยู่ Tier 2นะครับ ถ้าใครจำได้ แต่ว่าตรงเนี้ยไม่ตรงกันนะครับ ใน WikiFX เนี่ยเขาบอกว่ามี ASIC แล้วก็มี FSCA ของอเมริกาใต้นะครับ แต่ในเว็บของIUX เนี่ยไม่มีนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะลองไปดูเว็บไซต์รีวิวอื่นๆเพิ่มเติมนะครับว่าเป็นยังไง เอาอันนี้ละกันนะครับก็คือ Thai Forex Broker นะครับเขาก็จะบอกถึงความน่าเชื่อถือค่า spread ค่าคอมมิชชั่น การฝากถอนแล้วก็คะแนนโดยรวมของเว็บไซต์ที่เขาให้นะครับ แล้วก็เป็นโบรกเกอร์ประเภทไฮบริดนะครับอันเนี้ยในเว็บไซต์เขาก็จะบอกไว้นะครับ ตรงเนี้ยจะเป็นรายละเอียดลองไปอ่านกันเอาเองนะครับเราไปดูที่ license กันแล้วกันนะครับ license ที่ IUX มีเนี่ยก็คือ FSA นะครับ FSCA Mawali นะครับ เมื่อกี้ใน WikiFX มี ASIC ด้วยใช่ไหมลองไปอ่านกันเอาเองนะครับ เอายังไงกันดีล่ะ มันไม่ค่อยจะตรงกันนะครับ อาจจะเป็นเกี่ยวกับการอัปเดตเว็บไซต์ของภายนอกนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราจะเชื่อถือที่ไหนได้นะครับ งั้นเราต้องเชื่อถือที่เว็บของโบรกเกอร์นั้นๆนะครับ งั้นผมจะขอเช็คเฉพาะ FSC แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมีอยู่ในเว็บไซต์ของโบรกเกอร์นะครับก็จะเข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับสำหรับตรวจสอบที่ FSC Mauritius นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับก็เลือก Register of License เลยนะครับ ใส่ชื่อโบรกเกอร์เข้าไปที่เป็นโบรกเกอร์ที่ได้รับ license นะครับ แล้วก็เข้าไปกด Submit นะครับ จะเห็นว่าได้รับการกำกับดูแลจาก FSC Mauritius นะครับ ออกใบอนุญาตเมื่อปี 2023 นี่เองนะครับ ก็ 2 ปีก่อนหน้านี้เองนะครับ ปกติเนี่ย FSC เนี่ยเขาจะมีการต่ออายุแบบรายปีนะครับ ถ้ายังค้นหาเจอแล้วก็ไม่ได้ขึ้นสถานะว่าเพิกถอนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะยังถือว่าบริษัทเนี้ย active อยู่นะครับ เอาล่ะ เราไปดูกันอีกสักโบรกเกอร์แล้วกันเป็นโบรกเกอร์ PU Prime แล้วกันนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ของ PU Prime เลยนะครับ แล้วก็ไปดูที่ด้านล่างนะครับเขาก็จะบอกเกี่ยวกับความเสี่ยงของการเทรด CFD อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นโบรกเกอร์ CFD นะครับ ไปดูคลิปเก่าๆของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะให้ดูว่าทำไมผมถึงเรียกว่าโบรกเกอร์ CFD นะครับ โบรกเมื่อกี้เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็โบรก PU Prime เนี่ยเขาก็จะมี license FSA Seychelles นะครับ แล้วก็ FSC Mauritius นะครับ FSCA ของ South Africa นะครับ แล้วก็มีตัว ASIC ด้วยนะครับ เป็นของ Tier 1 ด้วยนั่นเอง แล้วก็อีกอันนะครับก็คือ Fin Zero Cap นะครับตัวนี้ก็จะถือใบอนุญาตของ Cyprus Investment Firm นะครับที่ออกโดย CySEC นะครับ ไปดูที่ WikiFX กันบ้างว่าข้อมูลตรงกันหรือเปล่านะครับ ก็ข้อมูลก็มีตรงกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูตรงที่อีกเว็บหนึ่งนะครับ เอาจากเว็บไซต์เดิมแล้วกันก็คือ Thai Forex Broker นะครับ PU Prime Broker เนี่ยก็เป็นโบรกเกอร์น้องใหม่เนาะเขาบอกว่าเป็นน้องใหม่จากออสเตรเลียนะครับ มีใบอนุญาตของ FSA มีอันเดียวอย่างที่บอกนะครับ ขึ้นอยู่กับการอัปเดตของเว็บไซต์รีวิวนะครับ ว่าเขามีข้อมูลหรือได้ข้อมูลตอนไหน แล้วก็เอามาอัปเดตตอนไหนนะครับ บางที่อาจจะไม่ได้อัปเดตเรียลไทม์นะครับ แล้วก็เขาก็จะมีข้อมูลอื่นๆ เช่น ข้อมูลการฝากถอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองไปอ่านกันเอาเองนะครับ แล้วก็เอาจากหลาย ๆ ที่นะครับ เพื่อมาประกอบการตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบ license กันนะครับ ก็คือ FSA FSCA นะครับ แล้วก็ ASIC กันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ FSA นะครับ แล้วก็ FSCA แล้วก็ ASIC ใส่หมายเลขนะครับ แล้วก็กดตรวจสอบดูได้ประมาณนี้เลยนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับสิ่งที่ควรรู้ก่อนเลือกโบรกเกอร์ทั้ง 3 EP นะครับ รู้แค่นี้ก็สามารถเลือกโบรกเกอร์ได้เองแล้วนะครับ ทั้ง 3 คลิปของผมเนี่ยเป็นเรื่องหลักๆ ที่ครอบคลุมเกือบจะทั้งหมดแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะยังมีความรู้เพิ่มเติมสำหรับสายเทรดนั้นๆด้วยนะครับ ถ้าคุณเข้ามาแล้วมีระบบเทรดแล้วเนี่ยแสดงว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วนะครับแต่ถ้ายังมีคำถามหรืออยากถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบอกล่าและก็ทีมงานด้วยนะครับ วันนี้บอกล่าไปแล้วครับ สวัสดีครับ